สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนเหมือนเดิมเลาะสวนเหมือนเดิม วันนี้จะมาเก็บสตอเบอรี่ เนี่ยเริ่มที่จะแดงแล้วนะ ในสวน greenhouse เนาะ ข้างใน greenhouse นี่จะแดงเร็วพูดถึง แต่นี่ยังไม่พอเก็บนะยังมีสีข้างๆยังเป็นสีเขียวอยู่ อย่างนี้ แต่อย่างนี้ได้แล้วนะเริ่มที่จะ อมเปรี้ยวอมหวานแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ก็มีมั่งอยู่ อมเปรี้ยวอมหวานแล้ว น้ำลายสอ เก็บไป เนี่ยก็พอได้แล้ว กินแบบอมเปรี้ยวอมหวานอะ เก็บสตรอเบอรี่กันวันนี้ นี่เลย เก็บออก ประมาณนี้ สตรอเบอรี่ ปลูกนี่แหละปลูกใน greenhouse จะได้กินเร็ว กินเร็วกว่าข้างนอก เก็บไป ถ้าข้างนอกจะได้ อีกนานนู่นแหละเดือน เดือน น่าจะเป็นเดือนใน เดือนอะไร กรกฎา ข้างนอกนะแต่ข้างในคือข้างในหมดแล้วอะข้างนอกถึงจะได้กิน ถึงจะเริ่ม เริ่มสุก ได้ ข้างในต้องหมดก่อน เพราะว่าข้างในเป็นก่อนเนาะก็ต้องหมดก่อน ลูกนี้ก็อมเปรี้ยวอมหวานนะเนี่ย น้ำลายสอ เก็บเนี่ยมันจะมีขาวอยู่น้อยหนึ่ง ฝั่งนี้โอเคแล้ว เก็บไปก่อน นี่เลย นี่เลยเก็บไป เก็บสตรอเบอรี่กันวันนี้ ลูกเขา เป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่อร่อยรสชาติอร่อย รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานอร่อย เดินต่อไปเก็บต่อไป วาง วางไอ้นี่ก่อน นี่เลย โอ้ลูกนี้ สวย เก็บลูกนี้ยัง เอาไว้ก่อน เก็บกินไปเรื่อยๆเข้าสวนก็เก็บนี่แหละกิน แต่ว่าไอ้นั่นน่ะ ไม่ค่อยได้เก็บกินนะ ถ้าช่วงแอปเปิลออกเข้าสวนก็ช่าง ไม่ค่อยได้เก็บกินแอปเปิลอ่ะไม่รู้เป็นอะไร สงสัยมันเยอะ มันเยอะมันก็เลยกลายเป็นแบบ ไม่ค่อยกิน อีกลูกหนึ่ง นี่เลยนะ นี่ก็ยังไม่สุก ดูดิ ยังไม่สุกดี สุกข้างนี้แต่ข้างนี้ยังไม่สุก ต้องเอาไว้ก่อน จะเก็บได้ประมาณนี้แหละ ไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่ามัน ปลูกในท่อเนาะ มันก็ไม่ได้เยอะ แค่พอได้เก็บกิน อย่างนี้ มันดกนะ พูดถึงอะดกอยู่ อึ๊บ แล้วก็หันมา ดูฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ฝั่งนี้ลูกเขาก็ยัง ยังไม่สุกดี ยังไม่สุกดีนะ เห็นไหม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าลูกเขาทำไมเป็นอย่างนี้ เป็น แบบไม่สมบูรณ์ ลูกหนึ่ง อมเปรี้ยวอมหวานแล้วล่ะ พูดถึงอะ ประมาณนี้เห็นไหม นี่ก็อมเปรี้ยวอมหวาน <laughs> เนี่ย อมเปรี้ยวอมหวานแล้ว เก็บ เก็บสตรอเบอรี่ ในสวน นี่แหละปลูก ปลูกกินเอง พอได้เก็บกิน ไม่มีเยอะแต่ว่าเราได้เก็บกิน ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ ประมาณนี้เลย หมดแล้วนะ มันก็มีไม่เยอะเนาะ เพราะว่ามัน แค่สาม กี่ท่อ สามท่อเอง ก็ท่อหนึ่งมันก็ไม่เยอะ พรุ่งนี้ก็ยังอีกประมาณสักวันสองวันถึงจะเก็บได้นี่ พวกนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ประมาณสักวันสองวันถึงจะเก็บ อย่างนั้น ยาวไปเลยนน ยาวไปเลย วันนี้ที่เก็บได้ก็นี่เลยจ้า สตรอเบอรี่ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เราปลูกกินเองเนาะ ได้เก็บ ปลูกในไอ้กรีนเฮาส์มันจะได้กินก่อน เก็บก่อนว่างั้นเถอะ นี่เลยนะ ประมาณนี้ ก็เหลืออีกเยอะอยู่นั่นนะ เพราะว่า เพิ่งเริ่มที่จะเก็บว่างั้นเถอะ เพิ่งเริ่มที่จะเก็บ ก็นี่เลย ยาวไปเลย ดูผักกระถินเราออกดอก เห็นมีดอก <laughs> ผักกระถิน เริ่มที่จะแตกยอด เราตัดแต่งเขาไง ตัดแต่งเขาคือไม่ให้เขา ลำต้นไม่ให้เหลือเยอะ มันก็เลยขึ้นอย่างนี้ นี่เลยประมาณนี้เลย ดูความดกของเขา ดกนะ ดกดก แต่คือเขายังไม่โตเต็มที่ไง ยังไม่โต ว่าเนี่ยว่างั้นเถอะ ว่าดกไหมดก ดกจริงๆแล้วนะ ประมาณนี้ ดกอยู่พูดถึงอ่ะ สามท่อ ปลูกกินเอง นี่ ถ้าในกรีนเฮาส์นี่จะได้กินก่อน ก่อนข้างนอกทุกปี ทุกปีได้กินก่อน นี่เลย ก็จะได้เก็บหลายครั้งอยู่ พูดถึง เก็บหลายครั้งอยู่นู่นนะ ข้างใน ข้างในก็ อย่างนี้เห็นเยอะอยู่ข้างในน่ะ พูดถึง เนี่ย อร่อยนะ นี่ กินได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนนะ ชิมก่อน อืม อร่อย เปรี้ยวหวาน เพราะว่า ไอ้ที่ว่าเปรี้ยวหวาน เพราะว่า เขายังไม่สุกเต็มที่ ก็เลยเปรี้ยวหวาน แต่ก็ได้ไปหน่อยนึง ได้ไปหน่อยนึงละ ไปให้คุณสากินทูไนพรุ่งคืนนี้ นั่งกินเล่น ประมาณนี้ ลูกชายแกก็ไม่ค่อยกินนะ พวกนี้แกเขาไม่ค่อยกินอ่ะ ผลไม้อ่ะ นี่เลย เลาะในสวน สวนผัก สวนสตรอเบอรี่ สวนกรีนเฮาส์ เราไอ้นั่นมาใส่ กากกาแฟมาใส่ สวยนะ ดู ดูดู เนี่ย ไอ้กลุ่มนี้คือเขาเพิ่ง เพิ่งจะ เพิ่งจะ เริ่มที่จะเป็นดอก ในกลุ่มเนี่ย เพราะว่าเราตัดทีหลังเขา ตัดเอใบเขาเข้าทีหลัง เขาก็เลย เป็นช้าหน่อย แต่ก็เริ่มเป็นดอกแล้ว ช่วงนี้ อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม แต่ดอกว่าดกไหมดูดอกเขา คือสตรอเบอรี่นี่อีกอย่างหนึ่งนะ คือเขา เขาไม่ร่วง เขาไม่ร่วง คือถ้าเป็น เป็นดอก เป็นอันนี้คือเขาจับหมดอ่ะ เขาไม่ร่วง ไม่เหมือนอย่างอื่นนะ อย่างพวก พวกแอปเปิลอย่างนี้ บางครั้งเขา เขาไม่โตไง เขาร่วงเนาะ แต่สตรอเบอรี่นี่คือเป็นหมดเลยนะ ไม่ร่วง นี่เลย ดูดู ดู นั่นนะ ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ วันนี้พาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ มาเก็บสตรอเบอรี่กับแม่ทิพย์วันนี้ เนี่ยเลย ขอบคุณมากๆที่ติดตามให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย